Light for Night สวัสดีครับ ผมพ่อไลท์และน้อง
ไปครับ
วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปเล่นเกม Field Trip Z นะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคทุกคนเราเข้ามาในเกมแล้วนะ พร้อมแล้วไปกันเลย ไงไปยาย เราต้องทำไมก่อนลูกอันดับแรกเลยเข้ามาแล้ว
อันนี้ผมจะแนะนำก่อนครับ
โอเค
อันนี้คือโหมด hard ครับ
อ๋อ hardcore คือหมวดระดับยากใช่ไหมลูก
ครับ อันนี้คือโหมด normal ครับ
อันนี้คือหมวด normal โอเคครับผม เอ้านั่นมันรถโรงเรียนนี่
ครับ เราต้องรอรถโรงเรียนคันใหม่ครับ
โอเคครับผม คือเราต้องเข้าไปในจุดสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก รอรถ
ครับ คนมาออเพียบเลยครับ
โอเค ไปลูก
ครับ
อ่า ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถโรงเรียนแล้วนะครับ นี่มีนักเรียนนั่งเต็มเลย
จากนั้นเราจะไปที่โรงเรียนครับ
ไปที่โรงเรียน โอเค อ้าว รถเราพาเรา teleport ไปที่โรงเรียนเลยใช่ไหมลูก
ครับ
โอเค จุดประสงค์หลักของเกมนี้คืออะไรครับ
มันจะมี story ครับ
อ๋อ มี story
และจะมีให้เลือกอยู่สองอันครับ
อ้าว welcome อันนี้คุณครูอ่า มิสเตอร์คาเรนใช่ไหม
ครับ คุณครูชื่อคาเรน
โอเค คือห้องเรียนเรา
ครับ โต๊ะพ่ออยู่ใกล้ๆกับโต๊ะป้าแอ๋เลยครับ
อ้าวถึงโรงเรียนแล้ว
ครับ แล้วเขาให้สำรวจโรงเรียนครับ
อ๋อทำโรงเรียนแล้วลูก โอเค
ครับ แล้วให้เปิดตู้เซฟสีแดงครับ
ตู้เซฟสีแดงอะไรแล้วนี่เหรอลูก
ครับ
นั่นน่ะ
และแล้วเราก็จะเจอของต่างๆในตู้นี้ครับ
ไหนลูก
มันจะสุ่มตู้
เอ้าเอ้าเอ้า พ่อเขามาแอบในตู้เนี่ย ว้าวนี่คืออะไร
โดนัทครับ
มันคือ bandage ผ้าพันแผล อ๋อโอเค ได้ bandage มาแล้ว โรงเรียนพกผ้าพันแผลด้วยโอเค
แล้วก็หาไปเรื่อยๆครับ
อะไรคือเราวิ่งเล่นในโรงนี่ใครอะลูก
อันนี้คือภารโรงครับ
อ๋อพันลง
สามารถคุยกับภารโรงได้ครับ
โอเค นี่ก็ต้องหาของตามตู้เหรอลูก
ครับ
เอ๊ะคืออะไรอ่ะ
อันนี้เคยโหวตครับ
หมวดอะไรลูก
ว่าจะไปที่ห้องเรียนกับโดดเรียนครับ
เอ้าเราต้องเข้าเรียนก่อนนี่เข้าสู่คลาสนี่ go to to class เข้าไปแล้ว
แต่เขาเลือกโดดเรียนมากกว่าครับ
เอามีการโดดเรียนเกิดขึ้นนะฮะนี่คนที่ใครอ่ะ
คนนี้คือเด็กที่กำลังจะโดดเรียนครับ
<laughs> โอเคแล้วยังไงลูกเราต้องทำไงต่อ
แล้วเราก็ให้ออกไปข้างนอกครับ
อ๋อ นี่เหรอ อ๋อตู้สีน้ำเงินเปิดไม่ได้เหรอลูก
เปิดไม่ได้ครับ
โอเคเปิดได้เฉพาะตู้สีแดง อู้
ให้ไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
เมดคิด พ่อใหญ่ไปไหนแล้วลูก หายไปไหนกันหมด
ไปอยู่ข้างนอกครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไปอยากได้ med kit กับโดนัทมาหนึ่งอัน
อันนี้คือตู้อะไรอะลูก
มันต้องเสีย Robux ครับ
อ๋อตู้เสร็จตังโอเค อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ก็ต้องเสีย Robux เหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับผม ไปเอาไปข้างนอกแล้วเหรอ
ครับ
ไปไหนกันไปไหนกันไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปที่ร้านบ็อกโกครับ
เอาแล้วเขาไปร้านไหนกันเนี่ยมันคืออะไรอะบล็อกโก
ร้านสะดวกซื้อครับ
อ้าว เราซื้อ มีอะไรขายลูก
มันเหมือนไม่มีอะไรขายเลยครับ เพราะพวกทหารเขาเอาไปหมดแล้วครับ
ชัดเลย ไม่มีอะไรเลยในตู้ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ในห้องนี้มีไหมเนี่ยเสือกเข้าไม่ได้ ไอ้ใหญ่ดูคนนี้ดิคนนั่งเก้าอี้ดูดิดูดิดูดิ
ครับเห็นแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยรถทหารครับ
แนวจังไปด้วยนายนี่เอ้า
อันนี้คือเราพูดครับ
รถทหารรถตำรวจ
ทหารครับ
ไปไหนกันเนี่ยไปขบวนเลยดู
มีตำรวจด้วย
เราต้องไปไหนต่อลูก
เราต้องรอให้มันพูดเสร็จครับ
อ๋อโอเค โอเค นี่เราเชื่อเขาขายของ
ไม่มีอะไรขายเลยครับ
รับไปดีครับคุณลูกค้า <laughs>
ไม่มีอะไรเลย
ตู้ว่างเปล่า
โอ้
เอา
ครูใหญ่มา
เอาครูใหญ่มาเอาแล้วแสดงว่าคนที่อยู่ในนี้คือโดดโดดเรียนมาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วไงอ่ะ
เขาให้ ไปที่โรงเรียนครับ
โอ้ครูใหญ่มาตาม
มาตาม
อืมครูใหญ่จับได้ยังไงเนี่ยเห็นได้ไง อ้าว back
Back School
อ่า at school กลับมาที่ห้องเรียน
เรามาอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์ครับ
<laughs> โอ้ห้องวิทยาศาสตร์ นี่โอเคพ่อพ่อนั่งข้างไปใหญ่เลยโอเคโรงเรียน
มีเมดคิกด้วย
อ้าวเอาเมทที่ขึ้นมา โอเคตอนนี้อยู่ห้องเรียนแล้วเราต้องทำไงลูก
เราต้องรอ เขาให้พูดครับ
ทำไมดนตรีมันเปลี่ยนไปลูก ทำไมมัน
มาดูน่ากลัวขึ้นครับ
ใช่ มันดูน่ากลัวขึ้นนะเนี่ย เอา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 ครูไปไหนแล้วครู
ครูไปไหน
เกิดอะไรขึ้นครู เอาครูหายไปแล้ว
อ้าว ไปแล้ว
ห้องนี้มีอะไรให้ฟาร์มไหมพี่ใหญ่
คนนี้เขามีกุญแจครับ
ไม่มีอะไรเลย เอาเหรอ เอาเอาเกิดอะไรขึ้นไฟดับไฟดับ
อุ้ย ไฟดับ
ไฟดับแล้ว นายไฟดับไฟดับ
เฮ้ยซอมบี้
เดี๋ยว ไหนลูก
อยู่นอกหน้าต่าง
เฮ้ย มีซอมบี้มาด้วยฮัลโหล ฮัลโหลเอาตายแล้วซอมบี้มาไงเนี่ย เอาซอมบี้ขู่ด้วย
เอาพยาบาลไหมครับ
<laughs> ดูดิ ซอมบี้เอาหัวกระแทกใหญ่เลยพี่ไอ
โว้วมันจะพยายามเข้ามา
แล้วไงอ่ะเราจะจัดการกับซอมบี้ยังไงเอาไปแล้วซอมบี้ ซอมบี้ไปแล้ว
มันจะไปไหน
เราออกไปไม่ได้เหรอลูก
ประตูมันล็อกอยู่
โอ้ครูใหญ่ล็อกประตูทำไมเนี่ย
ต้องรอให้ครูใหญ่กลับมาครับ
แอบแอบแอบบนตู้ได้ด้วย
เพราะครูใหญ่มาแล้วครับ
เอ้าครูมาแล้วครู
กลับมาแล้ว
ทำไมครูใหญ่หน้ามุ่ยงั้นน่ะ
อืมไม่รู้แบบ หมายไปกดใครมา
สงสัยไปเจออะไรแปลกๆมาแน่เลย เอา มีข่าวมีข่าวออกซอมบี้
จงอยู่ที่บ้าน โดโดล้ำ
<laughs> เอ๊ะหน้าคุ้นๆนะคนคนนี้ ว่าไงซอมบี้คลั่งอาละวาดครับผม
เขาให้โหวตครับ
บทอะไรดีลูก มันต้องบทอะไรดี โอโฮม อ๋อเพเชอร์เหรอ
โหวตด้านซ้ายครับ
เขาอดอะไรกันนะ Get on the bus เอ้า แล้วเขาโหวตกันแล้ว ฮะ ห้องนี้คืออะไรอ่ะทำไมมีลูกศรชี้ไปทางนี้ไปใหญ่
เขาให้ไปทางนี้ครับ
มันต้องอ้อมเหรอมันล็อกใช่ไหมห้องอ่ะ
ครับ
รอด้วยโอ้ตายแล้วโดนทิ้งโดนทิ้ง
เขาให้ออกไปข้างนอกครับ
เอาพันโลงเร็วหนีเร็วซอมบี้มาแล้ว
ให้หนีไปที่รถโรงเรียนครับ
โอเคตอนนี้เราออกนอกโรงเรียนแล้วนะ
ได้ยินข่าวว่าซอมบี้ออกอาละวาด
โอเคเราขึ้นรถมาแล้วครับผู้ชม โอ้มืดมาก
ไปอยากจะตกโลกครับ
เอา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 ทำไมไม่นั่งกันลูกเออนั่งก่อนนั่งก่อน อะไรอะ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 
Teleport เอารถพัง
เกิดอะไรขึ้น อ้าวรถไปชนเสาไฟฟ้า อะไรอะ มองไม่เห็นอะไรเลย
เขาบอกให้เข้าว่างคนนี้ครับ
เอาลุง
แล้วก็มีแซนต้าอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
โอเค โอ้ไฟไหม้ใช่ไหมแสง
ไฟไหม้ครับ แต่ทำไมประตูบานนี้ใหญ่จังเลย
อืม อินไซด์ ไว้เราเข้าไปข้างในเหรอลูกหรือยังไง
ครับ
ไปแล้วเราเข้ามาในบ้านแล้ว
แล้วเราให้ไปหยิบลูกกวาดตรงนั้นครับ
ลูกกวาดอันนี้เหรอ
เพื่อ รับมือกับซอมบี้ครับ
มันคืออาวุธใช่ไหม
ครับ
เอ๊
กดเลขสามครับ
หยิบอ่าออกมาแล้วเราตีซอมบี้ได้โอเค
ครับ
ห้องครัวมีอะไรไหม มีอาหารมีเสบียงไหม โอเคเราหยิบมาแล้ว
ครับ
ไม่ได้ต่อเราต้องออกไปนอกบ้านใช่ไหมลูก
เฮ้ยซอมบี้ครับ ซอมบี้เอลครับ
เอ้า ตายแล้วซอมบี้จะพังประตูเอ้ามันเข้ามาแล้ว
เขาให้ลงไปที่ใต้ดินครับ
ว้าวว้าวซอมบี้หลุด ทุบตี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  ลุงลุงใจเย็นลุงโอ้ตายแล้วซอมบี้โดนกัดลุงโอ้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 
เขาจะพาเราไปใต้ดินครับ
โอเค เราช่วยลุงไว้ได้ไหมเนี่ยสงสัยลุงไม่น่าจะรอด
เฮ้ยซอมบี้ซานต้า
เราต้องไปทางไหนขึ้นข้างบนเหรอ
ขึ้นไม่ได้ครับ
อืมอืมอืมยังไงอ่ะ
และต้องรับมือด้วยกล่องของขวัญครับ
กล่องของขวัญเราต้องทำยังไงอ่ะเก็บของของขวัญเหรอ โอ้โหอ้าวแล้วหัว
โอ้โห มี
หัวเราะหัวเราะสามตั้งหัวเราะอุ้ยโดนอะไรอ่ะ
มีปืน
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันมีปืนอยู่ข้างบน ครับ ไปอันนี้ไปบาดเจ็บหนักมากครับ
เราจะทำยังไงได้ลูก
เราต้องรอ ให้ซอมบี้ตัวนี้ มึนก่อนครับ
มึนเหรอ เอาแล้วต้องหลบใช่ไหมเนี่ยหลบกระสุน โอ้เฮ้ยซอมบี้วะ
ตีตี
ตีตีตี
ซอมบี้เอลด้วย
ตีช่วยกันเร็วช่วยกันพวกเราตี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 มันตีมันอืออือ
ไปหยิบกล่องของขวัญ แล้วก็ปาใส่ซานต้าครับ
อีกกล่องของขวัญแล้วทำการเคลี้ยง
เพี้ยงเพี้ยง
เคลี้ยงไปเลย
อันนี้มันหายมึนแล้วครับ
อ้าวโอเคเราเคลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ต้องรอ เคลี้ยงไม่ได้จริงด้วยต้องรอต้องหลบ หา
มันโยนมาไม่หยุดเลย
โหเป็นเป็นเหมือนเป็นแก๊สพิษปะเนี่ย
เป็นแก๊สพิษครับ
หยิบไม่ได้ต้องรอเขามึนก่อน อ๋อตรงนี้ต้องจัดการ
พวกผีเอล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตี ตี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 
ไปเก็บของขวัญแล้ว
เฮ้
โยนใส่ไม่ยั้ง เอาหายมึนแล้ว
โอ้โอ้ย
โอ้ยมันยิงปืนมา
โดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงปืนใหญ่มาจากข้างบนฟ้า มันยังไม่ตายครับ
เราเก็บกล่องของขวัญ
มันยังไม่หายเลย
โอ้ มันเก็บไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะมึน
โอ้ยติดพิษติดพิษ
ซอมบี้มาพวกเราตี ตีไว้ตีไว้ โอ้โอ้โอ้
เก็บกล่องของขวัญ
เวียง เวียง เวียงไว้ เวียงไว้ มันตายยัง
มันตายแล้วครับ
โอเค ซอมบี้ซันต้าล่วงมาแล้วนะ
นอนแหงแก่เลย
โอเค
โว้ อะไรอ่ะ
โอ้ทุกคนรถ
รถ เราหนีจากที่นี่ได้แล้ว รถของซานตาคลอส
ใช่เป็นล้อสกีโอ้โหรถขนาดใหญ่เลย
แล้วรอเราด้วย
ไปแล้ว
ไม่อย่าตกจากรถนะครับ
รถลอยฟ้าไปแล้วครับผม
ดี เอ็น
อันนี้คือจบแล้วเหรอลูก
ครับ
หนึ่งหนึ่งทับสี่นี่คืออะไรเนื้อเรื่องเหรอลูกหรือว่าไง
ไม่ มันเป็นฉากจบครับ
อ๋อ โอเค เอาละทุกคนก็จบไปแล้วนะกับเกม Field Trip Z นะกับ story แรกของพวกเรานะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและลูกทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ